ก่อน ไอ้ตัวรถนั้นมันขับยากมาก ผมว่ามันขับยาก ผมก็ต้องมาเล่นโหมดนี้ก่อน เพราะว่าโหมดใต้ดินนั่นแหละ โหมดใต้ดินนั่นแหละ ผมว่าผมขี้เกียจว่ะ ยากชิบหาย ยากมาก ผมว่ายากมาก ยากกว่า ยากมาก ขับที่ไหน เกือบถึง นี่ ให้อันนี้เต็มก่อน โอเค ชิล ชิล เออ เยี่ยมไปเลย ปัก ไม่โดน ไม่เอ็มกูหรอก โดนอันนี้กูไป แตก อีซี่ EXP 4 มีเงินอยู่ 4 เยี่ยมไปเลย โบนัส กูได้โบนัสว่ะ อีซี่ ดาเมจ 1 โคตรกากว่ะ แตก มือถือแหลกว่ะ ตบหน้าไปทีนึง ตบไม่ได้ โอเค โอเค ตบไปทีนึง พูด ปัก แตก ที่เหลือก็ต้องใส่บอลโล่แล้ว ใส่บอลโล่อย่างเดียว ดาเมจ 2 บอลโล่กูก็โหดอะ กูใส่อย่างเดียวกู ปัก นี่เป็นยังไง อีซี่ บินไปซะมึง EXP 4 ทิกเก็ต 12 โอเค โอเค ตัดคลิปอะ โอเค ตัดต่อมาถึงจุดนี้แล้ว แต่ขอบอกให้ ขอ เกลียดมีนี่ว่ะ ใส่กับระเบิดแล้วกัน โดน ได้โบนัสด้วย โบนัสชิบหาย ชิบหายแล้วกัน มีของอะไรวะ กับระเบิดแล้วกัน ปัก ปัก แตก ไปไหนก็ไป หิวเลือดกูขอหิวเลือด หิวเลือดได้เปล่าวะ ช่วย หิวเลือดหิวเลือดกูขอหิวเลือด บวก SP ไป 5หลบ Good job ดีนะกูไม่ตายวะ เยี่ยมไปเลยไอ้สัส ขอใช้อันนี้แล้วกัน มันจะเกิดอะไรขึ้นวะ ตีแรงขึ้น ติดไฟ แตก แตกตัวหนึ่ง ติดไฟซะมึง เหลือแต่มึงแล้วแตก easy เยอะแค่ ขอบอกให้เกมนี้โคตร easy เวรกรรม โอเค คือแบบยาก ถ้า โดนตีไป ขอเพิ่มนี่แป๊บ มานา เอสตอส นี่ นี่ อ้าว มันเพิ่มไปฮิวเลือดด้วย ปัก ไม่โดนอีกแกกัดเจ็บ ว้าว กูใส่นี่ก่อน กูพาร้องอยู่ ขอฮิวเลือดฮิวเลือด ไม่มีมานะโอ้ไม่มีพอ ไม่มีมากพอว่ะ ใส่อีก ใส่ซ้ำ ชิวเลือด ชิวเลือดไปแล้วที่เหลือ ต้องเคลียร์ ใส่กลับใส่ระเบิด ที่หาย ตบ ตบเป็นยังไง ปักแน่ไปยังไงฮะไปยังไงของมึงไปยังไงเรื่องของมึงฮะ กดมันเหลือเกินปักนี่ไปยังไงไปยังไง แตกตัวแรกตัวแรกแตก ไม่มีมานะ ใส่ นี่มึงเป็นไรกูมีอันนี้ ปักไม่โดนอีกแล้ว ปัก นี่เป็นยังไง ใส่บอลโล่แล้วกัน นี่โดนทีหนึ่ง Yes easy เหลือเกินอู้ easy ลงไปห้องสุดท้าย How are you? กูต้องเคลียร์ไอ้นี่อีกแล้ว นี่โดนโบนัสไปซะ โบนัส น่ารำคาญว่ะ โอ้โห อ้าว ตบไปที่หน้า ตบไปที่หน้า มันชิวเลือดวะ น่ารำคาญวะ บวกเลือด บวกนี้ให้กู โอเค อ้าว ตบหน้าไปทีนึง โคตรน่ารำคาญหมาป่า กูจะใส่อะไรก่อนวะ ใส่อันนี้แล้วกัน หลบ นี่ มันนอนวะโคตรน่ารำคาญหมีวะ โอ้ ไม่ทัน แตกเออ ที่เหลือเหลือแต่หมีแล้ว โอ้โห ไม่ได้วะ นอนจะไม่ได้ ก็ต้องใส่ นี่ ใส่อันนี้แล้วกัน บวกเลือด อันนี้กู เพิ่งสู้บอสมาละ กดนี่ไปค่ะ โดน น่ารำคาญวะ กูว่าแล้วมันนอน นี่โดนไปทีหนึ่ง นี่ หลบ หลบทันเออ เอาไอ้สัตว์มันผล็อยหลับแน่นอน นั่นไงกูว่ามันผล็อยหลับ ชิบหาย เพิ่มมานาแป๊บ เพิ่มมานาแป๊บ เออ ปลุกมันดีกว่า ปลุกมันดีกว่า นี่มันหิวเลือด เอา นั่นไงกูว่าแล้วมันหิวเลือด เยี่ยมไปเลย เพราะว่าผมว่าต้องเจอการ์ดแน่นอน คิวเลือด คิวเลือดแป๊บ เนี่ย นี่เป็นยังไง อ้าว นอนหลับ กูนอนหลับ ตื่นไอ้สัตว์ แตก กอกูจะแตก เออ กอจะแตกไอ้สัตว์ กินเวลาโคตรเยอะเลย ถึงห้องสุดท้ายหรือยัง กูถึงเท่าไหร่ 17 โอ้โห ผมว่าผมตัดต่อดีกว่า เดี๋ยวแป๊บ